Audio Jungle. Audio Jungle.
ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงพร้อมกับภรรยานะคะได้พบกับกษัตริย์ของกัมพูชาพร้อมกับสมเด็จพระบรมราชชนนีนะคะที่กรุงปักกิ่งเมื่อวานนี้แล้วก็มีการต้อนรับกันอย่างอบอุ่นนะคะไปดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะทางเว็บไซต์กระทรวงต่างประเทศของจีนค่ะระบุว่าสีจิ้นผิงผู้นำจีนได้แสดงความยินดีที่กษัตริย์สีหมุนีและสมเด็จพระบรมราชชนนีเสด็จเยือนประเทศจีนอีกครั้งรวมถึงการที่ทั้งสองพระองค์ทรงร่วมรำลึกครบรอบ แปดสิบ ปีชัยชนะของประชาชนจีนในสงครามต่อต้านญี่ปุ่นและสงครามโลกครั้งที่สองฝ่ายต่อต้านลัทธิฟาสซิสต์ สีจิ้นผิงบอกด้วยนะคะว่าในเดือนเมษายนที่ผ่านมาเขาได้เดินทางเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการแล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นและเป็นมิตรจากกษัตริย์และประชาชนกัมพูชาซึ่งยังคงสร้างความประทับใจอย่างลึกซึ้ง ความสัมพันธ์ระหว่างจีนและกัมพูชาผ่านบททดสอบจากสถานการณ์ระหว่างประเทศและได้สร้างมิตรภาพที่มั่นคงดุจเหล็กกล้าและเป็นเหมือนทรัพย์สินล้ำค่าของทั้งสองชาติที่สมควรถนอมรักษาท่ามกลางสถานการณ์โลกที่เต็มไปด้วยความผันผวนจีนและกัมพูชาจำเป็นต้องยืนหยัดเคียงข้างกันมากขึ้นสืบสานมิตรภาพดั้งเดิมเสริมสร้างเอกภาพและความร่วมมือเร่งสร้างประชาคมร่วมชะตากรรมจีนและกัมพูชาในยุคใหม่เพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ประชาชนทั้งสองประเทศจีนจะสนับสนุนประชาชนกัมพูชาอย่างมั่นคงในการเดินบนเส้นทางการพัฒนาที่เหมาะสมกับสภาพของประเทศตนและบรรลุความมั่นคงยั่งยืน ด้านกษัตริย์สีหมุนีและสมเด็จพระบรมราชชนนีทรงมีพระราชดำรัสว่ารู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้เสด็จเยือนจีนอีกครั้งและเข้าร่วมพิธีรำลึกครบรอบ แปดสิบ ปีแห่งชัยชนะของประชาชนจีนประชาชนจีนได้สร้างคุณูปการอันยิ่งใหญ่เพื่อธำรงไว้ซึ่งสันติภาพของโลกและสมควรจะได้รับการจดจำตลอดไป การเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ ทั้งสองฝ่ายนะคะได้เสริมสร้างมิตรภาพแล้วก็หารือความร่วมมือรวมถึงบรรลุผลสำเร็จที่สำคัญกัมพูชาจะยังคงให้ความสำคัญต่อความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชาและจีนในเชิงยุทธศาสตร์และมุ่งส่งเสริมมิตรภาพดั้งเดิมเพื่อร่วมกันสร้างประชาคมร่วมชะตากรรมกัมพูชาและจีนในยุคใหม่ ทั้งนี้กษัตริย์สีหมุนีและสมเด็จพระบรมราชชนนีเสด็จเยือนกรุงปักกิ่งเพื่อทำการตรวจพระพลานามัยตามปกติค่ะซึ่งครั้งล่าสุดที่ทั้งสองพระองค์เสด็จมาก็คือวันที่ สาม มีนาคมถึง เจ็ด เมษายนที่ผ่านมา ระหว่างนี้สมเด็จฮุนเซนประธานองคมนตรีและประธานวุฒิสภากัมพูชาจะดำรงตำแหน่งเป็นประมุขของรัฐ เพื่อว่าราชการแทนกษัตริย์กัมพูชาค่ะ